Highball สัมมนางานสัมมนาสุดพิเศษจัดโดยบริษัทซันโทรี่ประเทศไทยจำกัด เพื่อถ่ายทอดศาสตร์และศิลป์แห่งการสร้างสรรค์ Highball เครื่องดื่มที่สะท้อนเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมญี่ปุ่นและจิตวิญญาณแห่ง Whisky ของซันโทรี่ภายในงานได้รับเกียรติจากคุณ Taichi Sasaki Master of Whisky จากประเทศญี่ปุ่น มาร่วมบรรยายแบ่งปันประสบการณ์และกระบวนการหมัก Whisky ของซันโทรี่รวมถึงเทคนิคการทำ Highball ที่สมบูรณ์แบบในสไตล์ญี่ปุ่น งานนี้ผู้เชี่ยวชาญยังได้แนะนำมือใหม่ในการดื่ม Highball และเผยเมนูที่ทานคู่แล้วจะวางไม่ลง โดยทุกท่านจะได้ร่วมเปิดประสบการณ์และทำความรู้จักกับ Highball ในมิติใหม่ ที่หลอมรวมรสชาติความละเอียดอ่อนและปรัชญาแห่งความสมดุลแบบญี่ปุ่นได้อย่างลงตัวครับ
もしこれまで一度も Whisky を飲んだことのない人に人生で初めての Highball を勧めるとしたら、どのような Whisky を選びますか？そしてその人が Highball の魅力をもう永遠に感じられるような最高の第一印象を作るためにどんなアドバイスをしますか？
銘柄でいくと、私、サントリーの人間ですんで、やはり、角って言いたいとこなんですけど、間違ってもですね、最初にシングルモルトと呼ばれる、コアな世界から入んない方がいいですね。最初はブレンデッドウイスキーといって、日本のジャパニーズウイスキーで言ったら角瓶であったりとかになってくるんですけど、そういうウイスキーから入って、ブレンデッドウイスキーっていうのは非常に味もまろやかで、万人受けするような味になってるんですね。で、そこから今度は原料の違いとか、製法の違いとかで、だんだんシングルモルトの世界に入っていくと、やっぱり個性がすごい強くなっていくわけなんですよ。なので、おすすめとしては最初はブレンデッドウイスキーの Highball を飲んでいただいて、そこからこのブレンデッドウイスキーの中ってこういう味とこういう味がするんだろうけど、なんでだろうっていくと、シングルモルトの世界に入ってきますんで、最初はやっぱりブレンデッドウイスキーの Highball から入るのが一番いいんじゃないかなと思いますね。我々の製品で言ったらやっぱり角の Highball から入るのが一番スムーズじゃないかとは思います。
ครับผมก็ในฐานะที่เป็นคนของซันโทรี่นะครับเขาก็อยากจะแนะนำตัวคากุวินนะครับผมแต่ว่าอยากจะเตือนแล้วกันครับคนที่เพิ่งเริ่มเข้าถึงโลกของ Highball ของ Whisky นะครับว่าอย่าเพิ่งเริ่มจาก single malt ครับผมให้เริ่มจาก blended whisky ก่อนนะครับจะเป็น Highball ที่แนะนำมากๆเพราะว่าหนึ่งครับมันค่อนข้างกินง่ายครับผมแล้วก็จะไม่ได้มีเอกลักษณ์หรือว่า identity ที่ของรสชาติที่มันแรงขนาดนั้นครับ แต่หลังจากที่คนคนนั้นเนี่ยได้ลอง blended whiskey highball ไปแล้ว แล้วรู้สึกว่าชอบรสชาติแบบนี้ ก็อาจจะค่อยๆพัฒนาตัวเองนะครับ ลงลึกไปถึง single malt ไปก็ได้ครับ Highball の本格的な味わいと爽快さからどんな料理が最も Highball に合うと思いますか？
はい。
ですね、正直ね、何でも合います。ハイボールは。でやっぱり、その今質問にあるように、その爽快さとかがありますんで、どんな料理とでも基本的に合うんですけど、まあ、とはいえですね、セオリーがいくつかあって、やっぱりお酒って必ず発酵して作るものなんで、基本的に発酵食品っていうのは絶対合いますと。なので、昔からチーズだったりチョコレートだったり合うっていうのはそういう理由なんですね。で、それを料理に当てはめると、やはり調味料でも発酵食品っていうのは結構多いので、特に日本だと醤油とか味噌とかですね。まあソースなんかもそうなんですけど、そういうものと非常に合うんで、和食との親和性っていうのは非常に高いんじゃないかなと思いますね。で、客観的にお話をするんであれば、やはり甘い Whisky には甘いものを合わせるとか、その刺激の強い Whisky にはそのスパイシーなものを合わせるとか、当然そういう合わせ方もあるんですけど、全く逆な感覚でですね、一つはウォッシュ効果を狙ったマリアージュといって、で、これはですね、日本でよくやってるのが、ハイボールと唐揚げが合うとかですね、ハイボールと餃子が合うってやるんですよ。で、これなんでそんなすごい味の強いものって思うかもしれないんですけど、それは決してですね、その後の料理がこう美味しくなるための秘訣なんですね。で、これはだから Whisky なわけじゃなくて、ハイボールだから合うんです。で、ハイボールでそのいわゆるこう体の喉に入ってる油を一回流して、次の料理に行くために、もしくは同じ料理でももう一回味を美味しくいただくためにっていう風なやり方なんで、似たもの同士と合わせるっていうのと、そのウォッシュ効果を狙った脂っこいお料理っていうのをハイボールで合わせるっていう、まあ大きく分けてこの2つがあるんじゃないかなと思いますけどね。
ครับผมก็ถ้าให้พูดตรงๆเลยนะครับ Highball นี่คือเข้ากับอาหารทุกชนิดเลยครับเพราะว่ามันมีความสดชื่นอยู่ในตัวนะครับแต่ว่าเอาจริงก็มีหลายทฤษฎีนะครับเวลาเราเลือกอาหารที่เข้ากับเหล้าใช่ไหมครับผมตัวเหล้าเนี่ยครับจะเป็นมีมันเป็นอาหารเกิดจากการหมักเพราะฉะนั้นก็มีทฤษฎีหนึ่งที่ว่าอาหารหมักเนี่ยยังไงก็เข้าอยู่แล้วครับนี่เป็นที่มาของที่เขาว่ากันว่าทำไมชีสช็อกโกแลตถึงเข้ามากๆเลยนะครับ แล้วพอเรามาเทียบกับอาหารใช่ไหมครับก็จะมีโชยุมิโซะซอสนะครับโดยเฉพาะอาหารญี่ปุ่นเนี่ยจะใช้เครื่องเทศแล้วก็พวกซอสพวกเนี้ยค่อนข้างเยอะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกเลยว่าอาหารญี่ปุ่นกับตัว Whisky เนี่ยค่อนข้างจะเข้ากันได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็มีอีกทฤษฎีหนึ่งที่มองว่า ตัว Whisky ที่หวานก็จะเข้ากับอาหารที่หวาน Whisky ที่รสชาติแรงก็อาจจะเข้ากับของที่เผ็ดครับแต่ว่าเราสามารถมองแบบตรงข้ามได้เหมือนกันครับ เพื่อที่จะคาดหวัง wash effect นะครับหรือเอฟเฟกการที่มันตัว ตัว Whisky นะครับจะช่วยล้างปากให้นะครับ อย่างในญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีหลากหลายตัวอย่างให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ ก็คือ Highball กับคาราอาเกะหรือว่าไก่ทอดนะครับ หรือจะเป็น Highball กับเกี๊ยวซ่า ซึ่งถามว่าทำไมถึงเลือก pair กับอาหารที่รสชาติเนี่ยค่อนข้างแรงแล้วก็มีน้ำมันเยอะใช่ไหมครับ เพราะว่ามันจะช่วยล้างปากครับ wash effect และทำให้อาหารที่เรากินต่อไปเนี่ยก็อร่อยอีกรอบหนึ่งครับผม